สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้ทางเราก็มีแนวทางหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมาฝากกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ VIP นะคะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลขล่าง 2 ตัวมานะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 68 38 93 และ 31 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยค่ะ ชุดต่อมาเป็นของอาจารย์เพชรไพรินทร์นะคะ งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ให้เด่นล่าง 9 นะคะ ให้วิ่ง 9 นะคะ ซึ่งก็เข้านะคะ 9339 ค่ะ ส่วนงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ให้เด่นล่าง 0 นะคะ ให้วิ่งหลัก 0 ค่ะ ส่วนเลข 2 ตัวก็คือ 08 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยค่ะ ชุดต่อมาปฏิทินเก่งจริงนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ให้เด่นที่หลัก 5 นะคะ เลขท้าย 3 ตัวคือ 375 ค่ะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวนะคะ 37 และ 53 นะคะ มาดูกันที่ขวัญใจคนจนค่ะ เหนือใต้งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ให้เลขเด่น 8 กับ 5 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ 84 และ 85 นะคะ ต่อด้วย 54 และ 55 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยค่ะ ชุดต่อมาเป็นของแอดหนุ่มนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ตัดเลข 2 ตัวบนมาให้นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 4 หลักค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 60 67 68 และ 69 นะคะ ต่อด้วยหลัก 7 ค่ะ 70 77 78 และ 79 นะคะ ต่อด้วยหลัก 8 นะคะ 80 87 88 และ 89 ค่ะ ต่อด้วยหลัก 9 นะคะ มี 90 97 98 และ 99 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ ต่อมาก็เป็นเลขซองจากวัดกุดแห่นะคะ งวดก่อนก็ให้เข้านะคะ 39 นะคะ ส่วนงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นี้ก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวมานะคะ 938 ค่ะ ตัด 2 ตัวก็ 38 นะคะ ต่อด้วยเลขล่างเลขท้าย 2 ตัวค่ะ 78 และ 46 นะคะ ชุดต่อมาเฮ้ยเสาชิงช้านะคะ ก็ได้ให้เลขเด่นบนหลัก 8 นะคะ ก็มี 82 และ 86 นะคะ ส่วนเลขล่างก็เป็นหลัก 5 นะคะ มี 52 และ 59 นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ เลขสวยนะคะ 82 ค่ะ มาต่อกันที่หนุ่มเมืองเลยนะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลขบนเม็ดเดียวนะคะ เลขท้าย 3 ตัวค่ะ 692 นะคะ ส่วนเลข 2 ตัวก็คือ 69 92 และ 62 นะคะ เลขสวยนะคะท่านผู้ชม ก็สามารถไปหาดูลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นเลขชนนะคะ 9229 ค่ะ เลขชนนะคะ ชุดต่อมาก็เป็นเลขครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ น้อมรำลึก 82 ปีครบรอบมรณาการ ครูบาเจ้าศรีวิชัย 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เกิดวันที่ 11 มิถุนายน 2421 มรณภาพวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2482 อายุ 60 ปี บวช 39 พรรษานะคะ อายุตั้งแต่เกิดถึงปัจจุบัน 143 ปีค่ะ เรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะ เลข 3 ตัวก็มี 143 นะคะ และ 482 ค่ะ ส่วนเลข 2 ตัวก็เป็น 82 60 และ 21 นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะ เลขสวยมากเลยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วแอดก็ชอบเลข 8228 นะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ